ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chance สี่ห้า นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยอ่ะทำไมผมพูดว่าไม่ได้มาไปเล่นกันดีกว่าทุกคน อาจจะสนุกก็ได้ทุกคนอย่าไปแบบนั่นนะ เพื่อนผู้หญิงเป็นอะไร อือฮึ อือฮึ คุณผู้หญิงตกละ คุณผู้หญิงเล่นเอาพี่ดีๆหน่อยสิ อัตทาวเวอร์นะครับ ไม่รู้จะเหยียบทำไมแต่ผมอยากเหยียบอะ พูดได้ชัดเจนมาก สูตรครับสูตร อืมเอ๊ะ ได้ไปนี่หรือเปล่า โอเคอันนี้ บอกแล้วสูตรนี้ได้ผลทุกตอน เอ๊ะไม่ใช่ควายเล็กๆเล็กๆน้อยๆ ลูกบ้านผมลมแรงมาก อืม กึบจ้ะ กระโดดแบบ กี่โมงอ๋อ ห้าสามโมงแล้วนะครับทุกคน เว้ย เกือบแล้วเกือบ เกือบแล้วทุกคน กระโดดกระโดด มันอาจจะมีเสียงพัดลมนะครับผมตอนนี้ผมจะเปิดพัดลมละ ร้อนเกิน มันจะมีเสียงนะครับทุกคน เสียง โอเคจะไม่เหมือน กระโดดไปกระโดดไป อ๋อทางเราหนนี่เองทุกคน เฮ้ย checkpoint อีก checkpoint หนึ่งแล้วทุกคน ฮึบเอาไว้เสียง กระโดดไป ปูเขียวเนี่ยนะ ปูเขียวจะปูเขียว อ๋อ บอกว่าเขาตกน้ำมาเนี่ย ตกว่าได้ไง เสียงนั้นก็คือเสียงโทรศัพท์ขาดสายไม่เข้า คือผมเล่นไปด้วยไง มันก็เลยไม่เข้าสุดท้าย พอจะได้เลยนะ ออบบี้มันก็สนุก เราต้องทำให้ได้เลยทุกคน ก็ผ่าน ผมผ่านมาหลายหลาย tower แล้ว แต่มันก็เยอะห้าสิบแล้ว ขึ้นนี้ได้ปะโอ้ไม่ได้ปะ เฮ้ยผสมกันเลย อืม เดี๋ยว โอ้ยตก ตกเทตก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 ฝนตกอ่ะ ฝนตกอะตะโกนมัน ไปเกินไปไหม อ๊บจ้ะอ๊บจ้ะ อ๊บ อะไร อ๋อ ไม่ไม่สนใจนะคะว่าอะไร ตัวเฮียทักมา เราเล่นกับมันคือกลุ่ม เฟซ ไม่รู้ดูเหมือนข้างบนมันจะสวยหรือเปล่า แบบตอนนี้อาจจะจบเร็วก็ได้นะ ถ้าตกเนี่ย แล้วแม่งก็เคยกระโดด ไม่ checkpoint หนึ่ง โอ้ยมันจ้าจะเหลือเกินทุกคน คือแบบเนี้ยคือผมปรับภาพสุดไงมันก็เลยแบบจ้าจ้า อืม มันก็จะเจ็บตา ไม่ใช่เจ็บตา เพราะว่าไม่ได้เล่นนะบอกเล่นในมือถือ คอมมันแย่ อืมอยู่ไป เออ ฮึบ ลื่นทุกคนลื่น กระโดดกระโดดแบบไม่มีกระโดดก็ น่าจะได้แล้ว จ้าจุ๊บ อยู่นี่นี่ ได้ไหม เหมือนยังไม่สุดนะครับทุกคนดูแบบอีกยาวไกลเลยนะทุกคน จุ๊บจ้ะ มาสตรอเบอรี่ ว่าเพื่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ผมไม่ได้พูดนะครับกดที่อะไร ผมบอกไปแล้วในตอนนั้นนะ ว่าเลยลืมกดไลค์ตามลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะทุกคน คลิปอาจจะไม่ได้ค่อยลงเท่าไหร่ก็เพราะว่า คือไม่มีอะไรจะลง คือแบบผมคิดไม่ได้จะลงอะไรดี ผมก็ไม่รู้นะทุกคนว่าผมจะมีผู้ติดตามห้าสิบคนเพื่ออะไรผมจะได้ไลฟ์ ไลฟ์สดได้ ไลฟ์สด ไลฟ์สดขายของกับทุยกบาแล้ว แต่ไลฟ์สดมันไลฟ์สดผมมันมันโคตรเร็วเลย เลยว่า ไป จึ๊บ จึ๊บ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ กระโดดกระโดด คนอื่นเขาตัดคลิปกันแต่ผมไม่เคยตัดอ่ะ เราเล่นกับผมอาจจะตัดก็ได้นะคลิปต่อเอ่อคลิป ทุกคนเคยมีประสบการณ์เคยเอ่อโดนเพื่อนล้อไหมว่า ล้อใช่ไหม ทุกคนเคยไหม เธอเคยคอมเมนต์มาด้วย แล้วไม่ใช่ได้แล้วทุกคนอ๋อขอจบคลิปเพียงนี้แล้วกันนะทุกคนมาเล่นแค่แบบเดียว <laughs> ก็ เท่าที่ที่มันสั้นเลยนะแต่ก็ขอให้โชคดีกับคลิปแล้วกันนะทุกคนบ๊ายบายละบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย โอ้สวยจริงๆ